ไม่มีทุนก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แบบง่ายๆในยุคนี้นะคะ หลายคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่ายุคนี้เราสามารถที่จะเปิดกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจได้แบบง่ายๆสบายๆและไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยค่ะ รู้หรือเปล่าว่าในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราเห็นว่าคนเยอะแยะมากมายทำไมถึงเศรษฐกิจดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่กลับมองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งคนที่มีความรู้สึกว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ดีเลยอะไรแบบนี้จริงๆ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถสร้างเศรษฐกิจเองได้นะคะ และในวันนี้นะคะ คุณทุกคนโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอครูนูและครูนูก็โชคดีที่ได้เจอทุกคนและได้เจอโลกออนไลน์ ทุกคนโชคดีที่ได้มีโลกออนไลน์อยู่ในกำมือนะคะ เราเหมือนกับว่าโลกออนไลน์มันเป็นชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ รู้หรือเปล่าหากคุณเป็นใครคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า อยากเริ่มต้นธุรกิจ อยากมีกิจการ อยากเป็นเจ้าของ ธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ รู้หรือเปล่าว่าออนไลน์ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะค่ะ จริงๆแล้วการที่เรา ไม่สามารถที่จะ เป็นเจ้าของธุรกิจในโลกออฟไลน์ได้ เพราะว่าเราต้องใช้ทุนเยอะ แต่ณวันนี้นะคะ การที่เราจะต้องทำงานออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ เราใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยค่ะ ถึงแม้กระทั่งว่าบางคนที่มีกิจการอยู่ในโลกออฟไลน์แล้วเอากิจการที่ตัวเองมีในออฟไลน์ขึ้นมาไว้บนออนไลน์ ยิ่งไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่าเรามีมือถือของเราและมีสัญญาณเน็ตอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจบนออนไลน์ จริงๆแล้วทุกอย่างก็ต้องลงทุนทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนกี่บาทก็ตามแล้วแต่ว่าคุณชื่นชอบและคุณตัดสินใจเลือกใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่มาเร็วมาแรงและมันจะเป็นโลกอนาคตที่มั่นคงยั่งยืน คุณเป็นคนหนึ่งสามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองได้นะคะโดยการเข้ามาเรียนรู้นะคะ การตลาดบนออนไลน์นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ แต่ใครหลายๆคนมีความรู้สึกว่าฉันไม่มีต้นทุนเงินนะคะ แต่ฉันมีต้นทุนใจนะคะ นี่แหละสำคัญสุด ถ้าคุณมีต้นทุนใจที่พร้อม คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้และลงมือทำไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้นะคะ ระบบ ริชเชส Grow นะคะ สามารถที่จะช่วยสอนให้คุณตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่คุณยังไม่เก่ง คุณยังไม่เป็นอะไรนะคะ สอนตั้งแต่การไลฟ์สดนะคะ จนถึงการขายให้ได้กำไรนะคะ รู้หรือเปล่าว่าถ้าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปและถ้าเราไม่เปลี่ยนตาม เราก็จะยังอยู่ในโลกเดิมๆ และเราก็จะรู้สึกว่าเราอะ มีชีวิตเหมือนเดิมนะคะ มันจะทำให้คุณไม่ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าชีวิตเราก้าวหน้า ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณต้องการมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ครูนูแนะนำเลยนะคะ วันนี้ครูนูนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ ริชเชส Grow นะคะ ซึ่งลงทุนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทนะคะ สามารถที่จะทำธุรกิจได้อยู่ได้ที่บ้านเพราะตอนนี้มันเหมาะสมมากนะคะสำหรับธุรกิจที่ทำอยู่ที่บ้านนะคะเป็นยุคโควิดนะคะเราก็ work from home เนาะฉะนั้นเริ่มต้น เก้าพัน บาทนะคะคุณก็จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์แฟรนไชส์ ริชเชส โกร แล้วค่ะหรือถ้าวันนี้คุณสนใจรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะจากปากเจ้าของแบรนด์ซึ่งเจ้าของแบรนด์ก็คือแม่รุ้งนั่นเองค่ะคุณสามารถทักครูนูเข้ามาครูนูจะพาทุกคนเข้ากลุ่มฟังแผนธุรกิจ ริชเชส โกร นะคะอย่างละเอียดนะคะจากปากแม่รุ้งและก็คุณฟังแบบฟรีมากเลยค่ะและก็ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณตัดสินใจสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องมีทุนเยอะแยะแค่ขอเพียงแค่คุณมีทุนทางใจนะคะคุณสำเร็จและร่ำรวยทุกด้านของชีวิตไปพร้อมๆกับ ริชเชส โกร แน่นอนค่ะสนใจสินค้านะคะหรือสนใจมาเป็นหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งวันนี้คุณยังอาจจะรู้สึกว่ายังไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดอยากฟังรายละเอียดแน่ชัดนะคะแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยค่ะฟังจากปากเจ้าของแบรนด์เองนะคะทักครูนูเข้ามาเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย